ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ ไม่มีอะไรทำนะคะ ก็เลยจะมา อัด Socialcam บอกสาระดีๆกับ เพื่อนๆ แล้วก็ลูกค้านะคะ ที่น่ารักของนาวทุกคน ก็เริ่มจากแรกเลยนะคะ ก็จะพูด จะบอกก่อนว่าจะพูดเรื่องอะไรมั่งก็คือหนึ่งเลยก็คือมีน้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ ที่เคยเห็นนาวเมื่อก่อน แล้วก็เห็นว่านาวเปลี่ยนไป เขาก็เลยมาถามว่าใช้อะไรมั่งกินอะไรมั่ง ถึงเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ แล้วอีกเรื่องที่สองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการที่ ดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็บางคนก็ อาจจะมีวิธีของตัวเองนะ ก็อันนี้นาวจะเป็นวิธีของนาวที่นาวจะมาแนะนำให้ฟังเนาะ ก็อันนี้ จะพิสูจน์ให้ดูนะว่าหน้าสดนะ ไม่ได้ทาอะไรเลยก็คือนี่ เอาสำลีจุ่มน้ำเปียกๆเช็ดให้ดูนะ ไม่ได้ทาอะไรนะคะ
สงสัยจะไม่เคยเจอของใหญ่ละมั้งคะ
ไม่ได้ทาอะไรนะ
ที่บ้านเล็กหรือใหญ่คะ ที่บ้านเล็ก
ถ้าทารองพื้นนี่ไม่มีรองพื้นเนี่ยติดทนนานขนาดนี้เช็ดก็ไม่ออก เช็ดก็ไม่มีนะคะ อันนี้ก็คือหน้าสดนะ ก็ถามว่าใสมากไหมก็ไม่ใสขนาดนั้น แต่ว่าดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ถ้าจะเห็นว่าเมื่อก่อนคือจะเป็นสิวเยอะมากนะคะ ก็ นี่ก็ไม่มีสิวแล้วนะคะ ก็จะมีรอยสิวบ้าง จากสิวที่เกิดเป็นประจำเดือนนะคะ ก็ รอยเนี่ย <laughs> หายยากนะ กว่าจะหายก็ต้องใช้ครีมบำรุงทุกวัน ก็นะ เริ่มเลย นะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ในการดูแลผิวพรรณ ดูแลหน้า ทำยังไงให้ไม่เกิดสิว เป็นวิธีที่หลีกเลี่ยงได้บ้าง สำหรับสิวที่เกิดจาก การอุดตัน สิวฮอร์โมนเนี่ยมันหลีกเลี่ยงยากยังไงมันก็เป็น ซึ่งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันก็ยังเป็นอยู่นะคะ ก็ไม่เป็นอะไร ก็คือมันก็คงขึ้นแค่เม็ดไม่เม็ดสองเม็ดเงี้ย มันก็หายไป เราก็ไม่ซีเรียสอะไร แต่ ดีขึ้นจากเมื่อก่อน คือเมื่อก่อนอ่ะ มันขึ้นเต็มหน้า ซึ่งขึ้นเต็มหน้าคือก็แพ้นู่นแพ้นี่มา เป็นคนที่แพ้ง่ายมาก นั่นแหละ ก็เลย ลองใช้วิธีในการ ปรับเปลี่ยนตัวเอง ปรับเปลี่ยนการกิน กินน้ำเยอะ แล้วก็ <coughs> อันดับแรกเลยก็คือสิ่งที่สำคัญคือการคลีนซิ่งเครื่องสำอางนะคะ เพราะนาวจะเป็นคนที่ชอบแต่งหน้า ชอบแต่งหน้ามาก มากถึงมากที่สุดคือ ยังไงอะ ไม่แต่งหน้าไม่ได้อะ ทุกวันต้องแต่งหน้า แล้วก็หน้ารู้สึกหน้าสดมันไม่มั่นใจ แต่ก็คือแบบช่วงนี้เดี๋ยวนี้ก็มั่นใจมากขึ้น เพราะว่าหนึ่งละคือเราไม่เป็นสิวแล้วไง คือสิวเป็นสิ่งที่ก่อกวนใจเราไม่ว่าใครก็ช่าง การเป็นสิวนี่คือมันเป็นสิ่งที่ ทำให้เราไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งนาวอ่ะเคยเป็นนาวเคยแบบ นาวเคย drop เรียนนะเว้ย คือนาวเป็นสิวจนนาวแบบ drop เรียนอะคือนาวแบบเฮ้ยแบบ มันเป็นอะไรที่หนักที่สุดในชีวิตนาวแล้วอะคือปกตินาวก็แบบเป็นอยู่แต่มันก็ไม่เป็นมากไงแต่นาวเป็นทั้งแก้มเลยนะเว้ยคือแบบ คือแพ้อะอย่างที่เห็นรูปคือเป็นแบบ ไม่คิดว่ามันจะหายอะร้องไห้ทุกวันเลยคือ drop เรียนไปเลยอะ drop เรียนไปเทอมหนึ่งอะ เพื่อที่จะ <coughs> รักษาสิวนะ ก็ใช้หลายวิธีลองมาหลายวิธี จนมาค้นพบ จนหายนะคะ ก็ได้ทำครีมออกมา ซึ่งตัวนี้คือนาวก็ใช้จริงนะคะ ก็เห็นผลจริงก็เลยแนะนำ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยก็คือการ cleansing เครื่องสำอางแหละที่อย่างบอกตอนแรกก็คือ อันนี้นะคะ เป็นตัวที่เช็ดก่อนล้างหน้าใช้สำลี เทแล้วก็เช็ดเวลาเราแต่งหน้าอะไรต่างๆนานาเรา ก็ใช้ตัวนี้นะคะ เช็ดก่อนล้างหน้า ซึ่งมันจะมี2สี สีเขียวกับสีชมพู <coughs> คันคอ สีเขียวกับสีชมพู ตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่มีสิว อีกสีชมพูจะเป็นเหมาะกับคนที่เป็นผิวแพ้ง่าย จริงๆเราใช้สีชมพูตรงนี้เราลืมมา อันนี้ของพี่นะคะ ของพี่เราใช้สีเขียว ซึ่งเป็นสำหรับผิวที่มีสิว ผิวที่แพ้ง่ายเราจะใช้สีชมพูนะคะ ใช้มานานแรมปีหมดไปไม่รู้กี่ขวดถ่ายรูปลง IG แบบประมาณ10กว่าขวดอะยังเก็บไว้ ซึ่งตัวเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนเลย ก็คือใช้ก็ใช้อย่างนั้น ใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้น มันใช้ดีมากๆ ซึ่งมันไม่มีสีไม่มีกลิ่น ตัวเนี้ยจะทำให้ เช็ดเครื่องสำอางออกได้หมดจดเลย ทุกอย่างคลีนซิ่งเครื่องสำอางแล้วแบบ ช่วยให้รูขุมขนกระชับด้วย <laughs> พูดผิด รูขุมขนกระชับด้วยนะคะ แล้วก็ เสร็จปั๊บ ล้างตัวนี้เสร็จล้างหน้า การล้างหน้าก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะก่อให้เกิดสิวถ้าเราล้างไม่ถูกวิธี การล้างหน้าให้ถูกวิธีคือล้างไปตามแนวขน การล้างไปตามแนวขนมันจะทำให้หน้าเราอะเด้งเว้ย แล้วก็รูขุมขนกระชับ แล้วก็ไม่เกิดสิวอุดตัน แต่ถ้าเราล้างหน้าวนๆ เห็นภาพปะคะ ล้างหน้าวนๆ พวกสิ่งสกปรกที่เราล้างมากับโฟมล้างหน้า มันจะย้อนเข้าไปในรูขุมขนเราอะนึกออกปะ มันจะย้อน คือเรื่องนี้เราพูดมาแบบขายครีมมา4ปี จะ5ปีแล้วเนี่ย พูดอยู่ตลอดเวลาเลยว่าการล้างหน้านะคะ เป็นวิธีที่ สำคัญที่สุดเลยอะในการที่จะทำให้สิวเกิดน้อยลงนะคะ ก็นั่นแหละ <coughs> ต้องล้างให้ไปตามแนวขนนะ ตัวนี้ก็จะช่วยได้เพราะว่านาวแนะนำลูกค้าไปทุกคนอ่ะ ลูกค้าที่ทำตามนะคะ เขาก็สิวลดลง แล้วก็คือแบบสิวลดลงจนหายอ่ะ คือนาวก็ดีใจมากเลยที่แบบว่านาวแนะนำเขาแล้วเขาก็แบบว่า ทำตามแล้วก็เห็นผลนะคะ ซึ่งนาวก็เห็นผลกับตัวเองนาวก็เลยมาแนะนำ ซึ่งมันเป็นวิธีที่หลายๆคนใช้ อ่านตามเว็บบอร์ดหรือข้อความ ทิปดีๆนะคะ เขาก็จะแนะนำว่าล้างหน้าควรล้างไปตามแนวขนนะ นั่นแหละ มันจะทำให้เรา พวกสิวเสี้ยนสิวตันอะไรพวกนี้มันจะออกอะ ล้าง มันจะออกดี หมดไปแล้วเนาะ การล้างหน้า การคลีนซิ่งเครื่องสำอาง การเช็ดหน้าด้วยอะไร ก็จะพูดเรื่องนี้แหละ เพราะว่าหลายๆคนล้างหน้าแล้วล้างไม่ถูกวิธีมันก็เกิดสิวได้ไง สำหรับครีมนะคะ ก็ใช้ครีมที่ตัวเอง ใช้แล้วเห็นผล สำหรับนาว นาวก็ใช้อย่างที่นาวเคยบอกไปนะ ก็ไม่อยากจะมาขายอะไรมาก แต่อยากจะขายอย่างเดียวคือคอลลาเจน คือมันดีมาก <laughs> ดีมากจริง เนี่ย จะมาแนะนำตัวนี้ด้วย ก็คือ เคยกินมาหลายตัว ก็เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะ เปลี่ยนมาเรื่อยๆมันก็ดีหลายๆหลายๆตัวมันก็ดี แต่ว่าชอบตัวนี้ที่สุด ที่ชอบที่สุดคือมันเห็นผลชัดเจน <coughs> เห็นผลชัดเจนที่ว่านี้อะไรได้มั่ง หนึ่งเลยที่เกิดกับตัวนาวที่นาวเห็นผลคือหน้าใสขึ้น ปากไม่แตก เห็นไหม ปากเอิบอิ่มมาก คือไม่ได้ทาลิปมานะเนี่ย มันก็จะมีแห้งอยู่แต่ว่ามันไม่แตก แตกเป็นแบบลอกๆอะ ปกตินาวจะเป็นคนปากลอก ลอกมาก ปากลอกแหละ เหมือนบ้านเฮาเอิ้นปากแตกกันละ ก็ลอกมากจริงๆ ตัวนี้เห็นผล แล้วก็ ขอโทษเรือ แล้วก็ เห็นผลอีกอย่างหนึ่งก็คือ รูขุมขนกระชับ แต่งหน้าติด คือมันพอรูขุมขนเราเล็กปุ๊บ มันจะแต่งหน้าติดอะ แต่งหน้าได้แบบเรียบเนียน นี่แหละคือการที่เราเห็นผลใน 5 วันแรกที่นาวทาน ซึ่งตอนแรกอะนาวทาน 5 ซองนะ 5 ซองแบบ ขนาดทดลองอะมันมีขนาดทดลอง 5 ซองใช่ป่ะ นาวกินแค่ 5 ซอง เฮ้ย นาวแบบรู้สึกได้เลย เพราะว่าปกติตัวเองเป็นคนปากแตกไง ต้องทาอัดลิปมันเป็นแบบ แล้วเราเป็นคนไม่ค่อยชอบทาลิปมัน เพราะว่าอะไร เพราะมันเหนอะๆ แล้วมัน ก็ยังไงอะ ไม่ชอบอะ คือไม่ชอบทาลิปมันเลย แล้วก็เป็นคนที่กินน้ำน้อย นั่นแหละ ก็พยายามปรับเปลี่ยนนี่คือประมาณกินได้ประมาณ 3-4 แก้วต่อวันอะ ปกติมันต้องกิน 8 แก้วใช่ป่ะ นั่นแหละ ก็ ไม่แตก คือปากแบบไม่แตก ปากแบบ โอเคอะชอบมากนี่แหละก็เลยมาแนะนำนะคะ ตัวนี้สอบถามมาได้นาวก็ขายถูกมาก ไม่ถูกหรอกก็ขายราคาปกติอะไร <laughs> นะคะ มีอะไรก็ถามได้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่น Socialcam แหละ ไม่มีอะไรทำ ก็เนาะ เรื่องที่ช่วยให้หน้าใสก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเป็นการล้างหน้าให้สะอาด ไม่ทำให้เกิดการก่อให้เกิดสิวอุดตัน เพราะสิวอุดตันอ่ะมันเป็นสิวที่แบบ ไม่น่ารักเลยอ่ะมันไม่น่ารัก คือเราก็ไม่ชอบ แล้วแบบ เป็นคนที่แต่งหน้าบ่อยอ่ะ มันก็จะมีบ้าง มีสิวอุดตันบ้าง แต่ว่า อย่างที่บอกเช็ดตัวนี้ เราก็ใช้สบู่ล้างหน้าของเรา มันก็จะทำให้แบบสิวมันไม่อักเสบอ่ะ มันจะเป็นสิวที่แบบสามารถกดได้ง่าย แล้วนาวอ่ะ คือจะไม่กดสิวเองนะ อันนี้พูดตามตรงเลย ไม่ได้นี่คือไม่กดสิวเอง คือกด มือบอลไปกดหลายครั้งละ หน้าเป็นอักเสบอะ สิวอักเสบขึ้นมาทันทีเลย ก็คือจะไม่กดสิวเอง คือถ้าวันไหนถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มเยอะ เริ่มแบบ คือนาวจะไม่เป็นสิวแบบเม็ดอักเสบนะ มันจะเป็นเม็ดแบบเล็กๆมากๆ แล้วมันเป็นสิวหัวเปิดอะ ซึ่งเวลาเราใช้เราล้างหน้าแบบถูกต้องตามนี้มันก็จะไม่อักเสบอยู่แล้วไง มันจะเป็นสิวหัวเปิด ซึ่งมันเป็นสิวเหมือนสิวหัวดำอะ เล็กๆ แล้วมันก็กดออกง่าย มันก็ไม่ทำให้เกิดรอยนะคะ เพราะว่าแต่งหน้าบ่อยไง มันก็จะเป็นอยู่บ้าง <coughs> ก็จะไปที่คลินิกนะคะ ให้เขากดให้ ค่าใช้จ่ายในการกดสิวก็300บาท ก็มันพูดเหมือนกันน่ากลัวเนาะกดสิว แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นรอยแค่นิดเดียวเอง วันเดียวหาย วันเดียวมันก็จะหายขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเม็ดใหญ่ ไม่ได้อักเสบไง ไม่ได้เหมือนเม็ดนี้ คือเม็ดนี้คือมันเป็นสิวอักเสบที่ว่าก็เป็นเมนทั่วไปอ่ะ เป็นประจำเดือน มันก็จะเป็นอักเสบ มันก็จะเป็นเม็ดใหญ่ๆใช่ไหม แต่สิวที่นาวหมายถึงเนี่ยก็คือมันจะเป็นสิวแบบ เป็นให้เรารำคาญเฉยๆอ่ะ เป็นตุ่มๆเล็กๆ ไม่เชิง มันก็เหมือนอุดตันป่าวะ แต่ว่ามันกดง่ายอ่ะ มันไม่เหมือนอุดตันแบบกดยากๆ อันนี้มันกดง่าย มันก็ ให้คลินิกเขากดให้ไม่เป็นรอยเลยนะคะ หน้าไม่เป็นแผลเป็น แล้วก็ ดีมาก อันนี้ก็คือแนะนำ มีอะไรถามได้นะคะ ก็นาวไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละ ก็สิ่งที่สำคัญเลยในการล้างหน้าก็คือควรมีคลีนซิ่งเครื่องสำอาง ล้างหน้าให้ถูกวิธี ล้างหน้าไม่ย้อนรูขุมขน ใช้ครีมเป็นประจำสม่ำเสมอ และครีมที่สำคัญเลยอะที่นาวแนะนำครีมของนาวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านาวรับประกันเลยว่าไม่มีประหลอดแน่นอน คือสามารถใช้ในระยะยาว ซึ่งลูกค้าชอบถามว่าพี่นาวเห็นผล กี่วันคะอะไรอย่างเงี้ย คือนาวอยากจะบอกว่า 7 วันแรกอะคุณจะสัมผัสได้เลยว่าผิวหน้านุ่มขึ้น หน้าสุขภาพดีขึ้น มันช่วยฟื้นฟูผิวไง แต่มันไม่ได้ช่วยแบบ ไม่ใช่ว่าจะสิวหายใน1อาทิตย์เลยนะ มันก็เป็นไปไม่ได้ คือมันต้องใช้เวลานะคะ ซึ่งนาวอ่ะเป็นสิวนาวก็ยังรักษาตั้ง3เดือนเนี่ย กว่าจะรอยหาย กว่าจะทุกอย่างค่อยๆจางไป แต่ กับผลที่ได้รับอ่ะมันคุ้มค่ามากเลยนะคะกับการที่จะต้องเป็นสิวซ้ำๆซากๆซึ่งบางทีอ่ะเราไปใช้ครีมที่กัดหน้าใช่ไหม ครีมที่กัดหน้าน่ะมันไม่ใช่ช่วยให้ผิวผลัดออกแล้วมันจะหายสิวนะมันยิ่งทำให้เกิดสิวอันนี้นาวบอกเลยเพราะนาวอ่ะลองมาหมดแล้วจริงๆ คือนาวอ่ะ อยากจะแนะนำว่าไม่ใช่ใช้แค่ครีมแล้วมันจะหาย แต่สิ่งสำคัญในการเริ่มใช้เริ่มทำให้หน้าตัวเองดีขึ้นน่ะมันต้องเริ่มจากขั้นตอนเบสิกเลยคือการล้างหน้า การ cleansing เครื่องสำอางใครที่ยังแต่งหน้าก็ควรมีเครื่อง แบบที่ cleansing เครื่องสำอางที่เหมาะกับผิวหน้าตัวเอง เหมือนนาวอ่ะนาวก็อย่างที่บอกนาวใช้ตัวนี้แต่เป็นสีชมพู มันจะเป็นตัวที่เหมาะอันนี้นาวมาบ้านแล้วไม่ไอเนี้ยลืมเอามาเลยใช้ของพี่ก็สีเขียวไม่เป็นอะไรใช้ได้นะคะก็นั่นแหละ ควรที่จะใช้เลยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการเช็ดหน้าที่จะทำให้หน้าเราขาวใส นะคะไม่เกิดสิวซ้ำซากซึ่งเราไม่มีสิวมากวนใจแล้วกวนใจก็แค่สิวประจำเดือนก็หลีกเลี่ยงไม่ได้มันก็ต้องเกิดอยู่แล้วไงก็ไม่ซีเรียสใช่ไหมล่ะแต่ถ้ามันเป็นเยอะๆอ่ะเหมือนเมื่อก่อนอ่ะก็คงทำใจไม่ได้เหมือนกันเพราะว่า หน้าตาเราอ่ะการไม่มีสิวเป็นลาภอันประเสริฐเว้ยอันนี้คือเป็นสิ่งที่ คือขอแค่เนี้ย เฮ้ยแต่แบบ มันยากเนาะหลายๆคนอ่ะชอบมีสิวมากวนใจนะเข้าใจเลยจุดเนี้ยเพราะนาวเคยเป็นมาก่อนไม่ใช่นาวไม่เคยเป็นนะ นาวก็เลยมาแนะนำไงใครที่ ยัง มีปัญหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ลองทำตามวิธีที่นาวบอกแล้วกันรับรองว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ <coughs> นาวไม่โกหกแล้วใช้ดีอะไรใช้ดีอะไรยังไงอะนาวอยากแนะนำอยู่แล้วไงเพราะว่ามันก็ต้องมีคนมาถามนาวรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนนะคะเห็นเราเปลี่ยนไปเขาก็อยากรู้ว่าเราใช้อะไรมั่งอย่างนี้เนาะก็เลยมาบอก หมดแล้วไม่มีอะไรจะพูดแล้วคอลลาเจน กินดีมาก จะชงกินละไปแล้วนะบ๊ายบาย